ดีค่ะวันนี้นะคะพี่ผมอยู่ที่ชุมชนท่าวังเป็นชุมชนหนึ่งในเขตเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ ด้านหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเพื่อนๆในบริเวณชุมชนจะมีอาหารนะคะ จุดเด่นเลยก็คือจะเป็นร้านข้าวแกงต้นโพน้ำพี่น้องเล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวของคุณนาตรงนี้คือจะมีของกินค่อนข้างเยอะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตเกาะรัตนโกสินทร์เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตามเข้ามาด้วยกันข้างในเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ชุมชนนี้จะเป็นชุมชนที่อยู่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยนะคะรัชกาลที่ 5 ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกำแพงเก่านะคะ ต้นไม้คือจากเดินเข้ามาก็เราก็จะต้องสักการะบูชาปู่ดำก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นโพที่เก่าแก่มาก ด้านในจะเป็นกำแพงนะคะ จะเป็นกำแพงของกรมพระนเรศค่ะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ เดินเข้ามาก็จะมีทั้งทางเลี้ยวนะคะ แล้วก็ทางตรง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปด้านนี้กันนะคะ คือชุมชนเก่าจริง ๆ ค่ะ ที่นี่จะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปสู่ด้านในจะเป็นศาลปู่ศาลเจ้าแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยค่ะ จะเป็นตรงนี้จะเป็นที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะเพื่อนๆ คือเราไม่คิดเลยว่าภายในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์จะมีชุมชนด้วยนะคะศาลเจ้าแม่นะคะ นี่ศาลเจ้าแม่ค่ะ จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชุมชนท่าวังนะคะ อยู่มาตั้งแต่คือช้านานแล้วจะเป็นที่ที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานคนในชุมชนบวชหรือว่าแต่งงานหรือจะมีการต่างๆ ก็จะมาสักการะบูชานะคะศาลเจ้าแม่ค่ะ ศาลเจ้าแม่มะขามเฒ่าตรงนี้นักศึกษาจากกรมศิลป์เนี่ยมาทำให้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ จะบอกว่าเรามาแล้วเราก็มาสักการะบูชาศาลเจ้าแม่กันศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ <coughs> ภายในบริเวณนี้ก็จะมีเรื่องเล่าตำนานก็คือว่า ตุ๊กตาล็อกเนี่ยจะมีคุณตาท่านหนึ่งอยู่ที่เนี่ย ก็คือปั้นตุ๊กตาล็อกขายแต่ตอนนี้คือท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ท่านก็คือตุ๊กตาก็ยังดังอยู่นะคะ คนที่ต้องการทำเกี่ยวกับช่อง YouTube หรือว่า มาไลฟ์สดก็มาได้เลย ร้านนี้จะเป็นร้านนวดแผนไทยนะคะ ร้านพี่ติ๊กค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านในบริเวณนะคะ ซอยชุมชนท่าวังค่ะ EP แรกนี้เดี๋ยวจะให้ดูแค่ต้นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมี EP ที่2ตามมาอีก ก็จะมีร้านขายขนมของชำด้านนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ จะเป็นบ้านในส่วนของทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์ บ้านไม้เนี่ยคือยังเป็นไม้แบบ เก่าๆอยู่เลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ในส่วนนี้ก็จะเป็นไม้คือเป็นอันนี้จะเป็นดัดแปลงรีโนเวทใหม่ แต่ด้านนี้จะเป็นไม้เก่าหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของชำค่ะ ร้านป้าแอนนะคะนี่ ร้านป้าแอนค่ะ เรามาในชุมชนท่าวังเราก็มาอุดหนุนนะกันด้วยกันป้าแอนเขาจะเปิดมานานแล้วค่ะ 20 ปีขึ้นถึง 30 ปีค่ะ ตั้งแต่ดิฉันยังเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีศาลแม่ดำนะคะ เป็นศาลที่เราชุมชนก็สักการะบูชากันค่ะ ที่นี่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะพี่ปุ๋มก็มาไหว้ประจำเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกมานะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นทางที่สามารถ เลี้ยวลงไปท่าน้ำได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางที่ว่า ในชุมชนเนี้ยก็จะมีทางไปถึงท่าน้ำนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ แต่ละบ้านนะคะ จะเป็นบ้านคือเก่าแก่นะคะ ในเขตชุมชนในเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ อันนี้จะเป็นท่าน้ำนะคะ ตรงนี้ไม่มีท่าเรือแต่เพียงแต่ว่าเราก็สามารถจะเดินลงมาดูบรรยากาศวิวทิวทัศน์ได้ค่ะ ตรงนี้คืออ่านได้ตลอดเลยใช่ไหมคะลูกอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันนะคะ หน้านี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นบ้านพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่10ค่ะ อันนี้เป็นบ้านพระราชทานนะคะเพื่อนๆคือทีแรกเนี่ยจะเป็นบ้านคนที่อยู่ในนี้ แต่ว่าเขาประสบอุบัติเหตุ บ้านถล่มแล้วก็ตอนนี้คือได้รับการเยียวยาซ่อมแซมหมดเรียบร้อยแล้ว เป็นบ้านที่ได้รับพระราชทานการช่วยเหลือจากในหลวงรัชกาลที่10ค่ะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมากๆเลยค่ะ เด็กๆน้องๆในชุมชนนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบ้านพระราชทานซึ่งเราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ ในน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่10ค่ะ ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยก็คือช่วยเหลือนะคะ ให้การช่วยเหลือด้วยการมีหน่วยทหารมาดูแลในส่วนของ พระราชวังนะคะสำนักพระราชวังเนี่ยค่ะ น้องดีดี้บ๊ายบายหน่อยค่ะลูก น้องๆนะคะ ในชุมชนค่ะ แล้วก็จะมีท่าน้ำนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น บ้านเก่าหมดเลย ตรงนี้ไม่มีท่าเรือนะคะ ตรงนี้จะเป็น <coughs> ท่าน้ำสำหรับ สมัยก่อนนี่ก็คือให้ชาวชุมชนเนี่ยลงมาใช้สอยใช้ประโยชน์กันไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำหรือว่ามาดูวิวทิวทัศน์ต่างๆ เวลามีงานเสด็จพระราชดำเนินนะคะ หรือขบวนพระยุหมาตราทางชลมาศเนี่ยก็จะเป็นที่นี่เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำของชาวชุมชนท่าวังนะคะ ตรงนี้เวลามีงานพระราชพิธีนะคะ เสด็จทางชลมาศเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งนะก็คือเราจะดูตรงนี้คือชัดเจนมากๆเลยค่ะ น้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่10นะคะ ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อชาวชุมชนท่าวังค่ะ น่าปลื้มใจมากๆเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ โอเคนะคะ เราก็ได้รับความรู้กันคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราอาจจะมี EP 2อีกนะคะ
ค่ะพี่ปุ๋มตรงนี้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะได้เลยได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ โอเคเดี๋ยวนะ